นะครับนี่อันนี้ ป่นเห็ด ใส่ถั่วนี่ อันนี้อ้อมเขียดจะนาน้อยนี่ แฟนก็ไปหามาเมื่อวาน ไปสอนเอา แซ่บเลยอันนี้ก็น้ำพริก กินกับมะระนี่สุดยอดเลยมะระนี่ ป่นเห็ดนี่มะระ มาแค่เริ่มนี่ หลายอย่างเลย ผักมาจากสวนเลย เขียดนาหน่อย อืม หมกมอน สุดยอดเลย เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยมาเศร้ากลับ เนี่ยเพิ่งเศร้าละ ครับ